Good morning ทักทายค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ จะพาชมบรรยากาศสวนนะคะสวนสาธารณะที่โจสีไปขายของนะคะเพื่อนๆแต่ว่าช่างภาพกิติมศักดิ์เนี่ยก็จะเป็นวัยรุ่นหน่อยนะคะ อาจจะถ่ายภาพมาแบบว่า ชวนเวียนหัวให้ป้าๆน้าๆชวนอ้วกหน่อยนะคะเพราะว่า โจสีไม่มีเวลาไปถ่ายเองค่ะแล้วก็เลยให้ลูกชายถ่าย ดูพ่อหนุ่มถ่ายมาก็ แม่เพิ่งจะ จับคลิปมาวางมาวางมาวางมาต่อแล้วพอมานั่งดูตอนที่จะพากย์เสียงเนี่ยโอ้โห my god <laughs> ชวนเวียนหัวมากเบนนอนถ่ายยังไงเนี่ย หนูถ่ายยังไงเนี่ยดูดิเอียงไปเอียงมาหนูเอากล้องไปถ่ายเนี่ย โอ้ ป้าๆนั้นนะ กดออกไปหลายคนแล้วเนี่ยดูไม่ไหว เพราะกล้องที่หนูถ่ายนี้มันเอียงกล้องไปเอียงกล้องมาแม่บอกว่าให้จับกล้องนิ่งๆ จริงๆสวนสาธารณะเนี่ยเขาก็ พื้นที่จะสีไม่แน่ใจนะคะว่าพื้นที่เท่าไหร่แต่ว่ากว้างหลายไร่เลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าจุดที่เราขายของนี่ก็จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่สวนโซนที่ใหญ่มากนะคะแต่ว่า เพราะว่าสวนเขากว้างเขาจะมีแม่น้ำมีที่ให้เล่นมีสนามกีฬามีทั้งสนามกีฬาเบสบอลเทนนิส แล้วก็สนามเตะบอลอะไรเงี้ยนะคะมีหลายจุดมีที่ให้เล่นสเก็ตบอร์ดด้วยนะคะพวกวัยรุ่นที่เขาไปเล่นสเก็ตบอร์ดไปเล่นอะไรมีหลายมุมหลายโซนเลยค่ะตอนนี้เขาจะทำ ที่เขาจะสร้างที่นี่นะคะสนามนี่ลืมบอกว่าเป็นสวนหลายๆคนอาจจะทราบแล้วนะคะแต่บางคนอาจเพิ่งเข้ามาดูจะไม่รู้เป็นสวนสาธารณะอยู่ที่ FDR Park นะคะ ฟิลาเดลเฟียเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะคะเพื่อนๆ ก็คือเป็นสวนสาธารณะที่เขาให้มาเดินเล่นมานั่งปิกนิก มาเล่นกีฬาอะไรเงี้ยนะคะมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตึกแรกๆที่แบนนอนเขาถ่ายมาให้ดูให้ชมก็คือเป็นตึกที่แบบ ส่วนใหญ่คนเขาจะมาทำ จัดงานแต่งงานมาจัดงานฉลองจบการศึกษาอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแอ่งน้ำเป็นน้ำ ไม่ใช่แอ่งนะคะก็คือเป็นที่พักน้ำแล้วก็ เป็นน้ำไหลลงไปสู่แม่น้ำดาลาแวร์นะคะ น้ำตรงเนี้ย เป็นน้ำเสียนะคะเพื่อนๆน้ำไม่ใช่น้ำดีนะคะเป็นน้ำที่ ออกมาจากน้ำเสียระบายน้ำออกมาก็จะเป็นมาแอ่งตรงนี้มาพักน้ำ ซึ่งหลายๆคนก็จะมาตกปลาแต่จะบอกเลยนะคะว่าปลาที่นี่ น้ำเขาไม่ดีนะคะ แล้วก็ เป็นน้ำเสียเนาะอย่างที่บอกก็คือปลาจะเหม็นคาวมากๆนะคะ ซึ่งฝรั่งเขาจะไม่กินกันนะคะเพื่อนๆแต่จะมีพวก เอเชียอย่างเขมรเวียดนามเขาก็จะกินแต่ว่าส่วนตัวแล้วโจสีไม่กินนะคะ เพราะว่า สามีไม่ให้กินค่ะ เขาบอกตามสามีบอกว่ามันเป็นน้ำเสีย น้ำที่มาจาก เขาปล่อยน้ำเสียออกมาอะไรเงี้ยปลากิน ถ้าเรากินไปมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพแกก็บอกงี้นะคะ แล้วก็ บางคนเขาก็มาตกเล่นนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าเขาจะมานั่งตกเอาปลาไปกินนะคะ หลายคนก็เป็นทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำตกปลาเป็นเรื่องเป็นกิจกรรมงานอดิเรกอะไรเงี้ยเนาะ น้องแบนดอนก็เขาก็จะไปวิ่งเล่นไปเดินเล่นกับเพื่อนเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะไปหลายโซนนะ มันจะมีโซนสนามเด็กเล่นด้วยนะคะเพื่อนๆ ให้ คุณพ่อคุณแม่พาลูกมาเด็กเล่นมาเล่นที่สนามเด็กเล่นก็เรียกว่า playground เนาะแล้วก็ บางคนก็จะมาปั่นจักรยานอะไรเงี้ย ที่จอดรถก็จะมีหลายจุดนะคะ แต่ว่าค่าทางเข้าไปสวนนี่มันจะเป็น one way นะคะ มันจะอ้อม คือถ้าใครผ่านมาก็จะเห็นเลยว่าโซนนี้เขาทำอะไรกันอะไรเงี้ยตรงที่โจสีขายของนะ ก็จะทำให้หลายคนเข้าแวะเข้ามาแล้วก็ มาเป็นลูกค้าโดยปริยายอะไรเงี้ยเนาะเขามาเห็นอาหารหลากหลายเขาก็ น่าสนใจอะไรเงี้ย อือฮึ เมืองนี้นะคะโจสี ห่างจากบ้านโจสีอยู่ที่ประมาณ45ถึง55นาทีนะคะโจสีขับรถไปทุกเสาร์อาทิตย์ขายตั้งแต่เดือนเมษาอาทิตย์แรกนะคะเพื่อนๆ ตลาดจะเปิดตั้งแต่อาทิตย์แรกก็คือ weekend นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนเมษานะคะตรงกับวันอะไรก็ ตรงกับวันที่อะไรก็แล้วแต่ปฏิทินเขาจะกำหนดแล้วเนาะ แล้วก็ไปสิ้นสุดบางปีก็จะประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะเพื่อนๆบางปี แต่ปีนี้รู้สึกว่าเขาจะบอกว่า เขาปิดสิ้นเดือน ตุลานะคะ October หนูดูสิลูกเนี่ยเขาน้องก็มาดู หนูดูสิหนูถ่ายไปสายไปสายมาป้าๆที่เขามาดูคลิปเนี่ยเขาก็จะเวียนหัวนะ next time แบนดอนก็ถือกล้องแบบดีๆ เห็นไหมหนูสายไปสายมา นี่กล้อง GoPro นี่มันกันสั่นแล้วนะเนี่ย หนูก็ยังทำแบบชวนเวียนหัวน่ะ แล้วก็จะชอบบอกแม่ว่า มามีลงคลิปหรือยัง ลงคลิปที่แบนดอน ถ่ายหรือยังอะไรเงี้ย <laughs> แล้วหนูถ่ายแล้วใครก็จะอยากเข้ามาดูแบบเนี้ยเห็นไหมแม่ดูแม่พากนะแม่ก็ยังเวียนหัวจะอ้วกแล้วเนี่ย
At least I had a good video.
กูดวิดีโอแหละ จะได้ถึง5วิวไหมเนี่ย
Huh?
จะได้ฮะ5วิวไหม
<laughs> Maybe. <laughs> What, you voice acting?
แม่อัด บรรยายคลิปไปไง เบนดอนก็พาไปชม
Also, some people say, haha, haha, okay at video.
ใช่ริ้วมากเลย อ้าวมีนี่เป็นไรเป็นบ้านนกเหรอ
This is birdhouse, yeah.
บ้านนก
Yeah, but a spider in it.
แม่ไม่เคยเห็นแบบนี้นะ เพราะว่าแม่ไม่ค่อยมีเวลาไปเดินดู จะไปขายของก็จะสิก็จะอยู่แค่ในร้านของตัวเองนะคะเพื่อนๆ ไม่เหมือนแบนดอนแบนดอนนี่จะเดินไปทั่วเลย เพราะว่าเขาโตแล้วค่ะ9 ขวบ10 ขวบแล้ว อีกอาทิตย์นี้ก็จะ10 ขวบแล้วเนี่ย เจสีก็ซื้อนาฬิกาที่เป็นโทรศัพท์นะคะ ให้ลูกใส่ในแขนแล้วก็เป็นซื้ออะไรที่เราสามารถติดตามตัวเขาได้นะคะเพื่อนๆ เพื่อจะได้เช็คว่าลูกอยู่ตรงไหนของสวนลูกอยู่ตรงไหน ถ้าเขาไปนานห่างจากแม่นานอะไรเงี้ยเจสีขายของเจสีก็จะบอกแฟนว่า โทรตามลูกซิลูกอยู่ไหนโทรเช็คดิว่าลูกไปไหนอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะมาเราไม่ได้กังวลอะไรมาก เวลาถามว่าไว้ใจลูก100%ไหมก็ยังไม่ได้100%นะคะเพื่อนๆแต่เจสีก็จะเฝ้า สั่งสอนลูกตลอดว่า อย่าไปกับใครนะลูก เขามาพูดดีด้วยก็อย่าไปกับเขา ห้ามขึ้นรถเขาห้ามไปคุยกับเขาตรงที่เขาจอดรถ เดี๋ยวเขาดึงขึ้นรถแล้วก็จะไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่อีกนะอะไรเงี้ย คือเป็นห่วงนะ แต่ว่าเราจะกอดลูกเรา เราจะประคบประหงมลูกเราเหมือนไข่ในหินเจสีทำไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ต้องพยายามหักห้ามใจนะ ลูกคนเดียวนี่เราห่วงเราห่วงแน่นอน เราห่วง100%อยู่แล้ว รู้ไหมเมื่อก่อนนะโจสีนะประคบประหงมลูกมากเลย และทีนี้ลูกโจสีอะก็เหมือนไข่ในหินของจริงเลยนะคะเพื่อนๆ แล้ววันหนึ่งอะไรเงี้ย ลูกโดนตีโดนแกล้งมาตลอดไปโรงเรียนนะโจสีก็ไปเห็นลูกบ้านหนึ่งอะพ่อแม่เขาเลิกกันใช่ไหมคะเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจลูกเขาใช่ไหมแล้วเด็กคนนั้นอะเก่งมากเลยอะเก่งฉลาดกว่าลูกโจสีเยอะเลยอะเขาเป็นลูกเป็นคนประเทศอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่อเมริกันโดยแท้นะ <coughs> ประเทศอะไรนะที่เขาโดนระเบิดอะฝั่งนู้นอะฝั่งทางฝรั่งเศสนู่นอะเขามาอยู่อเมริกา พ่อแม่เขาเลิกกันเขาอยู่กับแม่บ้างไปอยู่กับพ่อบ้างอะไรเงี้ย เด็กคนนี้เอาตัวรอดได้เก่งมากเลยเพื่อนๆ ปั่นจักรยานเป็นตั้งแต่เด็ก คือเขาแล้วจุดสิไปเห็นเขาเห็นแม่เขาแบบว่า เขาก็ทำแบบนี้แหละ เขาก็ซื้อโทรศัพท์ให้ลูกเขา ซื้อที่ตามตัวลูกเขา เขาก็โทรมาเช็คตลอดว่าลูกเขาอยู่ไหนทำอะไรอะไรเงี้ย ถ้ามานานไปเขาก็โทรกลับบ้านอะไรเงี้ย ให้โทรกลับให้กลับไปบ้าน เพื่อที่จะ ให้ลูกเขามาเช็คกันเนาะว่าลูกเขายังอยู่ดีมีสุขอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเฮ้ยลองทำดูว่ามันก็ได้ผลนะคะเพื่อนๆลูกโจสีก็เริ่มฉลาดขึ้นเริ่มเก่งขึ้นจากเมื่อก่อนนะมีอะไรนะ สมมติว่าแม่ให้เงินมา20เหรียญอะไรเงี้ยลูกโจสีจะได้ใช้อยู่ประมาณแค่2เหรียญอีก18เหรียญเขาจะไปแจกเพื่อนเขาจะไปซื้อให้เพื่อนหมดเขากลัวเพื่อนไม่เล่นกับเขา เขาจะเหมือนคนแบบว่าอ่อนแอ เป็นคนที่คิดอะไรเองไม่ได้อะไรเงี้ยตัดสินใจอะไรเองไม่ค่อยได้ เพราะว่า โจสีเผลอตัดสินใจแทนลูกอะ จริงๆ หลายอย่างเนาะ เรา คนเป็นแม่เป็นพ่อนะ แต่บ้านโจสีจะดูแลลูกเป็นหลักไงโจสีจะแบบว่า เผลอควบคุมลูกอะ จริงแล้วมันจะทำให้ลูกเราอะกลายเป็นคนแบบคิดอะไรเองไม่ได้ตัดสินใจอะไรเองแล้วไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย จะทำอะไรก็แบบว่า กังวลนู่นกังวลนี่อะไรเงี้ย แล้วทีนี้พอโจสีเริ่มปล่อยลูกโจสีเริ่มปล่อยลูกให้ไปดูแลตัวเองให้ แล้วก็ดูแลห่างๆแล้วเราก็ สังเกต feedback จากคนรอบข้างว่าเขา ตอบคือเขาเจอแบรนดอนเขามีปฏิกิริยาอะไรเขามาพูดอะไรให้เราฟังบ้างอะไรเงี้ยเราก็พยายามปรับนะแต่หลายคนนะ หลายคนก็มาบอกว่าแบรนดอนเนี่ยเป็นคนช่างพูดพูดเก่งแล้วก็ นิสัยเอื้อเฟื้อนี่มีแบรนดอน 100% อยู่แล้ว <laughs> ส่วนใหญ่ร้านเจ้าของร้านที่เป็นของเล่นนะ ทุกร้านเลยนะคะ โจสีจะสนิทกับเขามากเลย <laughs> เขาจะมาบอกโจสีว่า รู้ไหมลูกอยู่น่ารักมากเลยอะ ตั้งแต่เขาเล็กๆแล้วนะคือแบรนดอนเขาโตในตลาดเนาะโจสีปล่อยให้เขาไปซื้อของเล่นตั้งแต่ในตลาดแล้วก็ให้เล่นใกล้ๆเนาะเมื่อก่อนอะไม่ได้เดินรอบแบบทุกวันนี้นะ แล้วเขาบอกว่า ลูกแม่ค้าที่เป็นอยู่ในตลาดด้วยกันนะเนาะก็จะเป็นเพื่อนๆเขา <laughs> แม่ค้าของเล่นหลายร้าน เขาก็จะมาคุยให้ฟังนะบอกว่า รู้ไหมลูกอยู่ไปซื้อของเล่นน่ะเขาไม่เคยเอาไปเล่นเองเลยนะรู้หรือเปล่าเขาซื้อแล้วก็ให้เพื่อนเล่นก่อน จนฉันทนไม่ไหวนะฉันบอกว่ารู้ไหมเนี่ยคนนี้เขาซื้อก็ให้เขาเล่นก่อนสิแล้วเธอจะเอาไปเป็นของเธอได้ยังไงเธอไม่ใช่คนจ่ายตังค์อะไรอย่างเงี้ยเขาบ่นให้เราอะแต่โจซีไม่เคยบ่นนะ เรากลัวไม่มีลูกเราไม่มีเพื่อนเล่นนะลูกเราหนึ่งลูกเราเป็นลูกคนเดียวอะไรเงี้ย เขาจะทำอะไรก็ให้เขาทำและอีกอย่างหนึ่งเราไม่มีเวลาไปนั่งดูไงว่าลูกเราซื้อของเล่นแล้วได้เล่นอะไรกับเพื่อนไหมเราก็ไม่ได้ ไอ้นี่ไงแต่ส่วนใหญ่จะเห็นนะเห็นว่าลูกเราซื้อของเล่นเยอะแต่พอกลับบ้านลูกเราจะไม่มีของเล่นกลับบ้านเลย ส่วนใหญ่เราจะซื้อให้ใหม่เพราะว่า ลูกเราจะเอาของเล่นให้เพื่อนหมดเลยอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วก็ อันนี้แหละแต่ทุกวันหลังๆเราก็สอนนะเราก็สอนลูกว่า จะทำแบบนี้ไม่ได้นะลูกอะไรเงี้ยเราแบ่งให้เพื่อนได้แต่ที่เราแบ่งอ่ะ เราก็ต้องมีของเราด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ให้เขาจนหมดเราไม่ใช่พระเวสสันดรนะลูกเราก็พยายามสอนลูกเนาะ แต่หลายๆคนก็บอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง อันนี้นี่วันนี้นี่นินทาลูกให้ฟังเนาะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ไปงานวัดจะบางทีจุดสิก็จะไปขายของที่วัดไทยด้วยเนาะก็จะปล่อยลูกไป แบนดอนนี่เขาโตมากับหลวงพ่อเนาะเมื่อก่อนตอนเล็กๆหลวงพ่อ ตั้งแต่เจ้าอาวาสนะป้อนนมจุดสิก็ไปทำกับข้าวเพื่อที่ถวายพระใช่ไหม หลวงพ่อท่านก็เมตตานะมาป้อนนมแบนดอนเนาะ ท่านก็บอกว่า เมื่อไหร่จะเอามาเป็นลูกศิษย์วัดอะไรเงี้ย ก็พยายามให้เขาไปวัดก็พยายามให้เขาไปช่วยนู่นนี่นั่นในวัดเนาะเขาเริ่มโตแล้วอะไรเงี้ย พอไปในวัดใช่ไหมเขาก็ทำตัวเป็นเจ้าบ้านเนาะเพื่อนนานๆมาทีอ่ะ เขาก็บอกว่า ทำบุญนะเขาก็สอนเพื่อนทำบุญทำบุญนี่นะทำบุญนี่อะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกไม่มีตังค์เขาบอกเขาก็เอาตังค์ไปแจกเพื่อนให้เพื่อนไปทำบุญอันนี้แม่ผู้ปกครองของเพื่อนเขามาเล่าให้ฟังนะคะก็บอกว่า เนี่ยพี่ก็บอกว่าไม่ต้องแจกเพื่อนนะให้เพื่อนเอาเงินกับคุณแม่เขามาทำบุญเองอะไรเงี้ย เนี่ยลูกฉันจะพอจะตายนี่แหละค่ะเมื่อก่อนนะถือเงินไปเท่าไหร่แม่ให้ไปเท่าไหร่นะ แบนดอนจะไม่เหลือเงินกลับมาเลยแต่ทุกวันนี้เริ่มเหลือเงินกลับมานะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนนี่ เราให้ลูกไปเท่าไหร่นะ คือหลายคนก็บอกว่าทำไมเอาเงิน spoil ลูกจังเลยเอาเงินให้ลูกจังเลยมันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนจุดสีจะมีกฎของบ้านนะคะว่า ถ้าลูกทำอันนี้นะช่วยแม่ทำอันนี้นะแม่จะให้เท่านี้เท่านี้นะก็เป็นเงินของเขาเราให้ก็คือเราให้นะคะเราไม่ให้ เขาสเปะสปะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆจุดสีไม่ได้ให้เงินซื้อให้ลูกกินนะมันก็อีกเรื่องนึงนะคะแต่ว่าให้เป็นเงินสดนี่แบนดอนเขารับจ้างแม่ทำงานนะคะ ซึ่งมันมีงานให้ทำเยอะแยะเลยเขาก็เลยอาจจะได้เงินเยอะนะคะ อย่างทุกวันนี้แม่ขายของก็จะเป็น เขาก็วิ่งช่วยซื้อของนะคะอย่างมะนาวหมด พริกหมดแล้วแม่ก็โทรหาแบนดอนมาช่วยแม่ไปซื้อมะนาวหน่อยลูกนี้เขาเล่นๆอยู่อย่างเงี้ยเขาก็จะวิ่งมานะคะเขาจะวิ่งมาหาแม่แล้วก็ ให้ไปซื้ออะไรให้แบนดอนไปซื้ออะไรครับอะไรเงี้ย มะนาวหมดน้ำปลาหมดอะไรเงี้ยพริกหมดแล้วก็แม่ก็จะให้ไปซื้อวิ่งในตลาดเนี่ยแหละค่ะ อย่างเงี้ยแม่ก็จะบอกว่า แบนดอนวิ่งช่วยงานแบบเนี้ยเงินทิปที่ลูกค้าให้อะแม่ก็เอาให้แบนดอนนะอะไรเงี้ยเขาก็จะได้เงินทิปนะทิปบางวันนึงก็จะได้อยู่ที่ประมาณก็ได้ไม่เยอะหรอกค่ะ15เหรียญมากสุดก็ประมาณ30กว่าเหรียญนะที่เขาได้นะคะ เพราะว่าเราขาย <coughs> อาหารตามสั่งเนาะลูกค้าบางคนเขาก็เมตตาเขาก็เอาทิปให้อะไรเงี้ย อันนี้แหละค่ะน้องก็จะขอวันนี้น้องขอ กล้องมาถ่ายรูปนะคะเพื่อนของแบนดอนนี่จะเป็นเพื่อนแม่ เป็นแม่ค้าในตลาดเขาเอาลูกมาขายของด้วยนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนๆเขาในตลาดก็จะมีทั้งเขมรเวียดนาม อะไรเงี้ยเป็นคนเอเชียเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ เป็นลูกค้าของ พวกดอน <laughs> เป็นลูกค้าของแม่ด้วยนะคะ ของร้านด้วย เขามาซื้อของ เขาก็เห็นลูกเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ย บางคนเขาก็ไม่ได้เล่นกับลูกอะเนาะ เด็กมันเห็นกันอะมันมาเจอกันอะมันก็จูนกันเลยนะ เด็กรุ่นรุ่นเดียวกันเขาเข้ากันง่ายนะเพื่อนๆ แป๊บเดียวเขาก็คุยกันรู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยไม่เหงาเนาะลูก ไปขายของทุกวันนี้เป็นต้นไปเขาก็ไม่เหงานะคะ จะไปกี่โมงอะลูก จะออกไปกี่โมง
8:34.
โอเค 3 more minutes โอเค
Okay.
เอาน้ำเอาอะไรใส่กระเป๋าไว้เตรียมตัวไว้ ลูกกำลังจะไปโรงเรียนนะคะ ตอนนี้ ลูกไปโรงเรียน เราก็ เหงาเนาะอยู่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ย อะไร โอเค จะเอาไปให้หนักกระเป๋าทำไม
Huh?
เอาไปให้หนักกระเป๋าทำไม
Show my friend.
ไปนอนก่อนไปโรงเรียนทำ music tutor ก่อน
What? I need to get ready.
Yesterday yesterday หนูไม่ได้ทำ music tutor ลูก
I need to get ready.
เชื่อแม่ เดี๋ยวขออนุญาต คุยกับลูกก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อาจจะเวียนหัวบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงนะคะเพื่อนๆ